นะครับผมโอเค นะครับ อ่าโอเค โอเคครับผมขอบคุณ ทุกทุกท่าน อ่าขออีกทีขออีกทีไม่สะใจนะครับขออีกทีอ่าได้ครับ จบผมจะประกาศ ประมาณ
คุณครูขอขอยึดไมค์สักครู่นะคะนักเรียนคะตอนนี้คุณครูอนุญาตให้นักเรียนกลับบ้าน ไปอาบน้ำนะคะแล้วกลับมาแต่งตัวที่ห้องป สอง เวลาสี่โมงเย็น นะคะครูให้เวลากลับบ้านไปอาบน้ำหนึ่งชั่วโมง เอาชุดที่ได้ไปแล้วมาด้วยนะคะพี่ๆคะวันนี้พี่ๆมีน้ำใจมาให้เราน้องๆเขาก็เตรียมการแสดงไว้ต้อนรับพี่ๆการแสดงเริ่มหนึ่งทุ่มนะคะตอนนี้ขอให้สนุกสนานกับการแข่งบอลไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านอาจารย์หน่อยนะครับผมโอเคตามนั้นนะครับช่วงเวลานี้นะครับฟุตบอลประเพณีนะครับ